แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับเยลลี่สมุนไพรเคี้ยวเพลินอารมณ์ดีฮาริกันสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทางเพจและ Facebook เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยคิดจะเคี้ยวคิดถึงฮาริกัน สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมกิจกรรมใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะนั่นก็คือกิจกรรมวันหยุดพักร้อนของลีกยุโรปนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ในส่วนของคนที่ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับผมนะแล้วชื่อของภาษาอังกฤษมันอะไรนะครับผมเนาะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันไปทีละที่กันเลยนะครับว่าวันนี้มีกิจกรรมมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมนะโอ้โหใครลิคันโตน่าเลยเหรอครับผมนะเอาเลยครับผมนะสำหรับเด็กแมนยูนะครับเฮ้ยอีแลงกาครับทุกคนโอ้โห skill 3ดาวราคา 12M นะครับผมเนาะเฮ้ยเป็นปีกขวานะครับทุกคนเนาะถนัดขวาด้วยนะครับเท้าซ้าย3อุ้ยพลังแฝงก็มีนะครับผมนะปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็การยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมดูจากทรงแล้วนะครับผมเนาะก็จะเป็นสไตล์เอาไปเป็นตัวสำรองซะมากกว่านะครับผมนะเอามาเล่นจริงไม่น่าจะไหวนะครับผมนะด้วยพลังงานที่น้อยมากนะครับผมนะแต่โอ้โหสวนทางกันมากเลยนะครับกับพลังด้านในนะครับผมเนาะโอเคครับผมนะมาไปดูตัวอื่นกันต่อเลยนะครับถือว่ายังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับอีเลงกานั่นเองนะครับผมนะมาต่อไปกันเลยนะครับผมนะก็จะมีโทเค็นเหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็มีพวกเงินนะครับเฮ้ยเห็นแวบๆนะครับผมนะมีกาวิเฮ้ยหรือว่ามันอ่านว่าอะไรวะนี่ไงครับผมนะตัวนี้เลยครับผมนะสำหรับเด็กบาซ่านั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คข้างในกันดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะโอ้โหมาคล้ายๆกับอีแลงกาเลยครับทุกคนนะแล้วก็อันนี้จะเป็นในตำแหน่งของกองกลางนะครับผมโอ้โหครับก็พลังข้างในก็โอ้โหดีเกินแต่ว่าพลังงานมันน้อยไปหน่อยนะครับผมเนาะ part นี้มันยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนเนาะแต่ถ้าแต่ข้างในน่าใช้อยู่นะครับผมนะแต่คล้ายๆว่ามันจะให้เราเอามาไว้เป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับผมนะมาครับเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยนะครับผมนะถือว่าก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนจะคุ้มไหมครับทุกคนนะแค่นักเตะแค่นี้มันก็ดูไม่ค่อยจะน่าเล่นแล้วครับตัวที่คุ้มที่สุดก็คงน่าจะเป็นคันโตน่านะครับทุกคนเนาะถ้าซื้อพาร์ทแล้วก็ได้แน่นอนนะครับผมนะถ้าเล่นครบเฮ้ยกองหน้ามาครับผมนะโอ้โห อันนี้อ่านว่าอะไรวะโจนาธานเบอร์กาดหรือเปล่านะครับผมนะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะยอมรับเลยว่าตัวนี้ไม่รู้จักจริงๆครับแต่ก็เห็นมาใน part บ่อยๆนะครับผมนะแต่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขานะครับเท้าซ้าย3เท้าขวา5เนาะแล้วก็พลังงานน้อยแล้วก็ skill move แค่3ดาวเองเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนพลังของข้างในก็ดูว่ามีความเร็วมีความคล่องนะตัวนี้เป็นกองหน้าที่ออกลูกคล่องแคล่วว่องไวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะโอ้ยิงคมยิงแรงอยู่นะประมาณนี้ครับแต่นะครับส่วนตัวผมคิดว่า part นี้ดูเหมือนจะมีกลิ่นนะครับทุกคนเนาะน่าจะไม่คุ้มหรือเปล่านะครับผมเนาะนอกจากเอริกคันโตนาคนเดียวเท่านั้นเลยนะที่น่าใช้ตัวนี้พอได้นะครับผมนะเลเวล75นะครับผมเนาะทอเสิร์ตชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมนะนะครับมีเท้าซ้าย4เท้าขวา5พลังงานพอใช้นะครับแล้วก็มี skill move 4ดาวเนาะนี้ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ใช้เล่นได้ครับผมนะพลังแฝงเยอะด้วยนะครับผมนะโอ้โหครับพลังข้างในไม่ธรรมดานะครับผมนะมีความเร็วนะครับมีจบสกอร์นะทุกคนนะก็ตัดมาปั่นได้อย่างเฟี้ยวๆเลยนะครับผมนะเส้นโค้งเยอะนะครับมีการควบคุมบอลเลี้ยงบอลดีด้วยนะครับผมนะเอาละครับผมนะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับผมนะเตรียมตัวปวดหัวกันได้เลยนะครับเอาละครับผมนะก็มาถึงไฮไลท์ของ part กันแล้วนะครับผมนะนั่นก็คือเอริกคันโตนานั่นเองนะครับผมนะโอ้โหพลังโคตรโหดเลยครับผมนะเท้าซ้าย4เท้าขวา5นะครับผมนะพลังงานสูงนะครับผมนะโหมีเหนือชั้นมียิงประตูจากระยะไกลนะครับผมนะเป็น playmaker นะลูกโหม่งได้ดีด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีปั่นไซก้อยนะครับผมนะแล้วก็เอามายืนคู่กับตอเลสเนาะทุกคนนะโอ้ยเจ๋งเลยโหพลังข้างในนะครับผมนะโอ้โหร้อยทุกช่องนะครับผมเฮ้ยมันเล่นเป็นกองกลางได้เลยนะครับผมนะตัวนี้นะเล่นเป็นพวก CF อะไรนะ CAM อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนะดูพลังดิยังโหดนะครับร้อยทุกช่องเลยอ่ะครบเครื่องครบเครื่องครบเครื่องนี่ถ้า2เท้าด้วยนะครับทุกคนนะยังโหดเลยนะครับผมนะก็นะครับผมถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับผมนะกับ stat 99 เลยนะทุกคนสำหรับ part นี้นะครับผมคิดว่านักเตะตัวหลักของเรายังจำเป็นอยู่นะครับผมนะอย่าเพิ่งไปขายหมดนะครับผมนะยังไงก็ต้องรอเอริกคันโตนาก่อนแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่านักเตะใน part เริ่มต้นมันไม่ค่อยจะเอามาใช้งานได้สักเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ก็มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างแล้วกันนะครับผมนะได้เวลาพักร้อนกับวันหยุดพักร้อนยุโรปนะครับผมนะเล่นเกม skill และแมตช์ต่างๆเพื่อรับแต้มวันหยุดและโทเค็นนั่นเองนะครับผมใช้แต้มวันหยุดพักร้อนเพื่อรับรางวัลก็นะครับผมนะอันแรกเราก็จะรับรางวัลก่อนเลยนะครับผมนะอ๋อแล้วเราก็จะได้แต้มพวกนี้อ๋อเราก็ได้นักลุ้นรับนักเตะพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมเนาะก็มีเวลารีใน16ชั่วโมงอ๋อก็เท่ากับ24ชั่วโมงก็เท่ากับกิจกรรมนี้1วันนะครับเดี๋ยวรีอีกทีนึงตี 2นั่นเองนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วก็จะได้แต้มได้โทเค็นนั่นแหละครับผมนะปกติเลยนะเพราะว่านักเตะก็จะออกยากอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะก็ตรงนี้เข้าใจไม่ยากครับเราก็เล่นทั้งหมดเลยนะครับผม ภายใน 1 วันให้เสร็จนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็ถ้าเราเล่นได้ครบแล้วตรงนี้ก็จะปลดล็อกไปเองนั่นแหละครับผมนะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อเลยแล้วกันนะครับต่อมานะครับผมนะก็เป็นการเสาะหานักเตะฤดูร้อนนั่นเองนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสาะหานักเตะฤดูร้อนนะครับผมนะก็จะใช้โทเค็นเสาะหานักเตะที่นี่เพื่อเสาะหานักเตะนะครับผมนะก็เท่าที่เข้าใจนะครับผมนะว่านักเตะใน step ต่างๆนะครับผมนะก็จะมี step ละ7คนนั่นเองนะครับผมนะ step ที่1 step ที่2 step ที่3นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในการที่เราเปิดได้นักเตะทุกครั้งนะครับผมนะมันก็จะเพิ่มโอกาสให้เราไปเรื่อยๆนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่จะได้รับใน 20% นั่นเองนะครับผมเนาะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราเปิดเจอนักเตะนะครับและเมื่อเราเปิดได้นักเตะครบ7คนใน step ที่1นะครับผมนะมันก็จะเลื่อนเป็น step ที่2นะครับผมนะแล้วก็เมื่อเราเก็บได้นักเตะครบ7คนใน step ที่2นะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็น step ที่3นะครับผมนะประมาณนี้ครับสำหรับตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็จะใช้แต้มนะครับผมเนาะใช้แต้มใช้โทเค็นนะครับผมเนาะในนี้นะครับผมนะจะมีเวลาอยู่21วันด้วยกันนะครับผมเนาะเอาแต้มเอาโทเค็นนะครับผมนะมาแลกเป็นนักเตะตามธงต่างๆนี้นะครับผมก็สำหรับกิจนี้นะครับผมนะก็จะมีตัวนี้อีก1ตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับผมนะแล้วก็จะมีอีกคนนึงนะครับก็เป็นคามาวิงก้านะครับผมนะอีกคนนึงนะครับผมเนาะแล้ววันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับ การอัปเดตนะครับผมพาร์ทแล้วก็อีเวนต์ใหม่นะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเยลลี่สมุนไพรเคี้ยวเพลินอารมณ์ดีฮาริกันสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทางเพจและ Facebook เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยคิดจะเคี้ยวคิดถึงฮาริกัน เฮ้ยเอ็ง นั่นแหละเอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไงแล้วก็อย่าลืมนะอย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะมันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไงเข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะเข้าใจไหม